โอเคครับผม ก็สวัสดีโซเดียบาคอมกันทุกๆท่านนะครับผม ก็กลับมาอีกแล้วกับคอนเทนต์ ตี World Boss ครับผม Arc Baylock โดยตอนนี้เราทำไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านนะครับ อยู่ที่อันดับ สิบแปด นะ อันดับมันไม่สำคัญหรอก สำคัญตรงนี้ครับผม ตรงไหนวะ อ่า มันจะอยู่ที่ของรางวัลนะ ของรางวัลเนี่ย ก็คือถ้าเราทำแต้มได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านหรือ หนึ่งร้อย เอ็ม เนี่ย เราจะได้ของปลุกเสกเนี่ย จำนวน สามสิบ กล่อง แล้ว สามสิบ กล่องเนี้ยน่ะ มันเป็นแบบสุ่มก็จริง แต่ว่ามันเป็นสีม่วงหมด สีม่วงหมดเลย โอกาสออกสีม่วงล้วนนะครับผม นี่แล้วก็จะมีสุ่มสีอีก สี่สิบห้ากล่องกับ สุ่มเฉพาะสีส้มกับสีม่วงอีก สี่สิบห้ากล่องนะครับผม โดยตัวละครหลักที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ เป็นน้องชามี่ น้องชามี่ซีซั่นสามของเราตัวละครเก่าแก่ในยุคเริ่มต้นเลยนะ อ่า การ์ดที่ใช้ก็เป็นการ์ดง่ายๆ การ์ดง่ายๆแบบนี้เลย เป็นการ์ดแจกตั้งแต่เริ่มเกมมาเลยที่มันใส่ให้แอตตาตอนเริ่มเกม แอตตากับยูโน่เนี่ย การ์ดลมหายใจแห่งความมืดเนี่ยครับผม เอฟเฟกต์การ์ดมันจะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ส่วนของที่ผมใส่เนี่ย ตอนนี้ผมถอดออกเดี๋ยวผมเอามาแปะให้นะ ของที่ใส่ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีตัว support อีกสองตัวครับผม เป็นเซลลี่กับ ลุงจิปโซนะ เป็นปู่จิปโซ แล้วก็มี debuffer เป็นเจ้าริว โดยสามตัวเนี้ย สามตัวเนี้ยผมก็ถอดของออกแล้ว ริวใส่เป็นการ์ดประจำตัวนะ ริวใส่เป็นการ์ดประจำตัว ส่วนของเดี๋ยวผมแปะไว้ให้เหมือนเดิม อันนี้มันไม่ใช่ของที่ผมใส่ตอนตีนะครับผม ตอนใส่ตอนตีจะเป็นเซต speed ติด ติดดาวสี่ชิ้น เป็น speed ติดดาวสี่ชิ้น อ่า ตัวต่อมาก็จะเป็นเซลลี่ เซลลี่ให้ใส่การ์ดประจำตัวของเขานะ โดยการ์ดประจำตัวของเขาเนี่ย จะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ซ้อนทับกับการ์ดใบนั้นนะครับผม ไม่ซ้อนทับกับการ์ดลมหายใจแห่งความมืดนะ ของเดี๋ยวแปะไว้ให้เหมือนเดิมนะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ครับ ตัวต่อมาเป็นปู่จิ๊บโซ ปู่จิ๊บโซใช้การ์ดประจำตัวเขาเลย ใช้การ์ดประจำตัวเขาเลยนะครับ ของเดี๋ยวก็แปะไว้ให้เหมือนเดิม อ้าว ปู่บิน ปู่บิน เออ ช่างปู่เถอะ เออ ส่วนทีมที่สองก็ใส่เป็นแดงล้วนเลย จัดเซตตามนี้เลย ผมเชื่อว่าทีมนี้ทุกๆคนคือคีย์หลักเป็นแม่มดอยู่แล้วครับ ทีมนี้เป็นคีย์หลักอยู่แม่มด แม่มดผมจะใส่เป็นเซตนี้เลย ถ้าทำเซตนี้มันจะปาดได้หลายครั้งมากๆเลยนะครับ ให้ทุกคนไปหานะ ไปกดตรงไอ อุปกรณ์ชั้นสูง แล้วก็เลือกด่านที่สอง จะ drop อุปกรณ์เซตนี้มา เป็นเซตผ้าไหมเนี่ย การตัดเย็บของเสื้อผ้าเนี่ย มันจะทำให้ เอช พี ของแม่มดเนี่ยเพิ่มขึ้นมา เพิ่มเร็วมากขึ้นนะครับ วนกลับมาที่น้องหญิงชามี่ของเรานะทำไมผมถึงเลือกเป็นน้องหญิงชามี่ใช่ไหมครับผม เพราะว่าบอสตัวนี้มันเป็นบอสสีเขียว น้องหญิงเราสีแดงครับผม มันชนะธาตุ แล้วเอฟเฟกต์บอสต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างเกื้อไง มันค่อนข้างแบบ เอ่อ support น้องหญิงของเราให้ทำ damage ได้เยอะ ผมก็เลยเลือกมา เพราะว่า turn อย่าง turn ที่ แปด กับ turn ที่ เจ็ด เนี่ย จะ reset cooldown skill สองนะ เราก็ ulti แล้วก็บึ้มสองไปเลยอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ยังมี เมื่อใช้ skill หนึ่งจะให้ผลเพิ่มความเสียหายที่ทำอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็เกื้อน้องหญิงนะ เพราะน้องหญิงเราตีแรงมาก ธรรมดาเนี่ย ตีธรรมดาแรงมาก เอ้ย แล้วคือน้องหญิงชามี่ของเรานะ มันมี ulti ที่โคตรแรง โคตรอันตราย มันชื่อท่าว่าพายฟักทองเนี่ย ซุปพิเศษของชามี่นะครับผม คือเมื่อผ่านไป ห้า turn จะสร้างความเสียหาย หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวทและพลังโจมตีธรรมดานะ เราให้เผาไหม้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งพลังโจมตีเวทแล้วก็ attack ธรรมดาเหมือนเดิมนะครับผม แต่คือเขาสามารถทำให้ติดพายฟักทองได้เลยโดยการใช้ skill ที่สอง อ่า สามารถใช้ skill ที่สองให้ติดประทัดฮาโลวีนได้เลยนะครับผม ส่วนการจัดเซตพรสวรรค์ ผมจัดเซตเป็นแบบนี้เลย อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนออกนะครับผม ใช้ เอ ซี ซี กับ Crit Damage นะ แต่ถ้าใครมีเป็น เอ็ม เอ ที เค กับ เอ ที เค แล้วก็มี Crit Damage ห้อยเนี่ย มันจะแรงกว่าตรง เอ ซี ซี นะ เพราะว่ามันจะบวก เอ่อ ท่าของไอชามี่ไปอีก แล้วตรงนี้พยายามใส่เป็น speed นะ ถ้าชามี่ใส่ speed สองอ่ะ เราก็ใส่ speed สองให้กับทุกตัวเลย แล้วก็ติด เอช พี มานิดนึงนะครับผม ผมใส่เป็นแบบนี้เลย ตรงนี้ก็ใส่เป็นเพิ่มเลือดกับ เสริมกำลังเมื่อถูกบอสโจมตี ตรงนี้ก็เป็นเพิ่ม def สองพัน นะครับผม ส่วนตัวอื่นๆก็ใส่ตามที่ทุกคนมีได้เลย เพราะว่าตัวอื่นไม่น่าตายอยู่แล้ว มันถึกอะน้องหญิงเราบางอยู่ตัวเดียว แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับผม น้องหญิงเราต้องอัพขึ้นเป็นเลเวลหนึ่งร้อยสิบนะ เพราะว่าการที่อัพขึ้นเลเวลหนึ่งร้อยสิบเนี่ย เราจะได้ เอช พี มาอีก สี่หมื่น เลย ทำให้น้องหญิงเราตายยากยิ่งขึ้นนะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวเราไปดูการตีบอสโลกในคลิปนี้กันเลยครับผม แต่ผมขอออกตัวเลยนะครับว่าอันนี้เป็นการตี ครั้งที่ประมาณครั้งที่สองนะ ครั้งที่สองครั้งที่สามนี่แหละ เพราะว่าผมตีครั้งแรกแล้วมันโอเคไง มันทะลุไปแล้วอะนั่นอะทะลุไปหนึ่งร้อยสี่สิบแปดล้านละ ผมก็เลย มาอัดคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับผม ก็ ช่วงที่ผมพูดพูดมาก็ดูเอาตามนะครับผม ก็ชามี่ ulti ไป สามแสนห้า ไม่ติดคีย์นะ ติดคีย์แรงกว่านี้ครับ เกือบล้าน เก้าแสนกว่าบางทีมีล้านหนึ่งอ่ะเออ ช็อตแรกที่ผมตีนะล้านหนึ่งครับผม อันนี้ผมอยากได้ แบบตอนที่มันล้างพายฟักทองออกแรงๆผมก็เลยใช้ skill สองริวซ้ำเข้าไปอีก ซ้ำเข้าไปเลยแล้วก็ buff skill สองของเซลลี่ขึ้นไปเพิ่มพลังโจมตีเวทอีก แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตามด้วยท่าสองของปู่จิปโซ เพิ่ม buff โจมตีบอสแรงขึ้นมาแล้วล้างไฟพายฟักทองไปเลยดอกแรกเข้าไปสามล้านดอกที่สองเข้าไปอีกห้าล้านแปดเผาไหม้ติดอีกหกแสนนะครับผมรวมทั้งหมดตอนนี้ damage ทำอยู่ที่เจ็ดล้านสองแสนนะครับผม โจมตีธรรมดาไปอีก เก้าแสนเก้าหมื่น เพราะว่า buff เราหมดแล้วอ่าเหลืออีกสอง turn buff โจมตีแรงขึ้นเหลืออีกสอง turn โจมตีริวไป ท่าหนึ่งของเซลลี่ไปโจมตีแล้วดูดเลือดนะครับผม จังหวะนี้โจมตีธรรมดาไปเลย เพราะว่ายิ่งเราตีเยอะเราจะเพิ่ม buff ความเสียหายที่ทำต่อบอสได้มากยิ่งขึ้นนะครับผม คลิปนี้ผมอยากให้ทุกคนดูให้จบนะเพราะว่ามันมีช็อตที่ว่าทำไมชามี่ผมแรงอะไรอย่างเงี้ยเออก็ตีธรรมดาไปอีกหนึ่งล้าน แล้วริวก็เคาะธรรมดาไปเพื่อยืดระยะเวลา buff ตามด้วยเซลลี่ buff skill สองไปอีกเพื่อเพิ่มระยะเวลา effect buff ให้กับชามี่จิปโซโจมตีธรรมดาไป ช็อตนี้ buff missile มาเป็น buff ที่ผมโคตรเกลียดไอ้ป้องกันสมบูรณ์เนี่ย ริวเราล้างให้ติด เรียบร้อยครับริวเราล้าง buff ออกไปแล้ว จังหวะนี้นี่แหละคือจังหวะสำคัญถ้าเราพายฟักทองตอนนี้ พายฟักทองมันจะไประเบิดอีกทีตอนที่ turn ที่สองนะเมื่อกี้เราก็โจมตีไปอีกหนึ่งล้าน โจมตีธรรมดาไปสำหรับเซลลี่ ปู่ก็ท่าสองไปเลยครับ buff ให้ทุกตัวในทีม เผาไหม้ไปอีก สี่แสนเจ็ดหมื่น อ่าถึง turn ของริวริวก็เคาะธรรมดาเพื่อเพิ่มระยะเวลา buff โจมตีธรรมดาไปสี่ล้านสี่แสนนะ ชามี่โจมตีแรงมากนะครับโจมตีธรรมดาเนี่ย อันนี้ อ่าถ้าเพื่อนๆเล่นก็ไปพิจารณาเอานะครับว่าควรใช้ skill ulti หรือว่า skill สองของเซลลี่ดีแต่เมื่อกี้ผมใช้ ulti ก่อน เหมือนผมจะคิดผิดอยู่นะ ถ้าใช้สองเนี่ยอ่าจังหวะนี้เซลลี่ผมเอ้ยไม่ใช่ชามี่ผมเกือบตาย ถ้าใช้สองก่อนอ่ะชามี่มันจะมีดูดเลือดนะ เนี่ยช็อตเนี้ยชามี่มันจะมีดูดเลือดแต่ว่า อ่า เซลลี่มันแทรก turn ปู่ขึ้นมานะแล้วผมก็เลยเอา ปู่กับชามี่ผสานกันเมื่อชามี่โจมตีปุ๊บอ่าชามี่ได้เลือดเด้งขึ้นมาแล้วก็ทำ damage อีกสามล้านสี่แสนห้าหมื่นกับเผาไปอีกหนึ่งล้านนะครับผม อ่า ต่อจากนี้เราก็เคาะธรรมดาไปก่อน เพราะว่า บอสมันยังไม่มีเอฟเฟกต์อะไรให้เราล้างเนาะ เดี๋ยวรอดูตอนที่พายฟักทองระเบิดนะ อันนี้ผมก็เช็ค buff ชามี่ก่อน อ้าว buff เราหายนะ เหมือนรอบนี้ buff เราหายเพราะว่า ไอ้จังหวะที่เราอันเนี้ยแหละ ที่เราใช้ ulti ของเซลลี่อ่ะ มันทำให้ไม่มีระยะเวลา เพิ่มเติมของ buff ถ้าเราใช้ skill สองอยู่อ่ะ buff ของ เซลลี่มันจะไม่หายนะ ที่ว่าเป็น buff ของปู่ยิปโซ แต่ตอนนี้ผมโชคดีตรงที่ว่า buff ปู่มันติดไง แล้วก็เอาชามี่กระแทกหน้าไปอีกหกล้าน แล้วก็เผาไปอีกห้าแสน จังหวะนี้ missile ลงหัวมาอีกแล้ว แล้วแล้วเมื่อกี้เห็นไหม damage บอสของผมเพิ่มไปเป็นที่หกสิบห้าล้าน ทุกคนอาจจะเห็นแค่ damage ห้าแสนนะ เพราะว่าที่ระเบิดอ่ะมันคือสามสิบ สามสิบสองล้านป่ะ จากสามสิบสามล้านมาเป็นหกสิบห้าล้าน เราก็ ulti ชามี่ซ้ำไปแล้วผมอีกแปดล้านสามแสน จังหวะนี้ เผาไปอีกหนึ่งล้านห้าแสน ริวเราไม่มีอะไรจะเสียแล้ว buff ลดเกราะก็มีอยู่ จังหวะนี้ คงไม่มีวน turn อีกแล้ว เราก็ ulti เพื่อเพิ่มความเสียหายที่ทำไปเลย โจมตีธรรมดาไปอีก โดย skill ของเซลลี่ มาถึงตาปู่ ปู่โจมตีธรรมดาไปครับ แล้วชามี่เราพายฟักทองไปเลย แปดล้าน กับอีก สิบห้าล้าน ตอนนี้ damage บอสรวมรวมกันอยู่ที่ เก้าสิบสอง ล้านแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เผาไปอีกหนึ่งล้านห้าแสนนะ แรงมากผมเลยว่า ริวเราวนกลับมาอีกแล้ว เราก็เคาะธรรมดาไป เพราะว่า turn ถัดมาจะเป็น turn ของชามี่อ้าว ผมเลือกที่จะ ใช้ skill สอง เพราะว่า skill สองเมื่อกี้มัน อ่า reset ไปแล้ว เพราะว่ามันถึง turn ของบอสแล้ว แต่ว่าเรายังมี อ่าเอฟเฟกของ ulti ของริวอยู่ เราก็เลย skill สองซ้ำไป เพื่อที่ว่าบอสมันจะได้เปราะบางที่สุดนะครับผม แล้วเอาชามี่กระแทกหน้าไปที่หกล้านหนึ่งแสน damage นะครับผม จบ damage อยู่ที่เก้าล้าน เก้าสิบแปดล้านนะใน wave แรก ก็มาลุยกันต่อใน wave ที่สองกันเลย นำด้วยฟินลันของเรา ulti ไปเลยครับผม เพิ่มความเร็วให้กับทั้งทีม อ่า ฟินลันของเรานี่ใส่เป็นการ์ดเซลลี่นะ พอดีว่าการ์ดเซลลี่ผมเยอะ อันนี้จะเป็นการ์ดเซลลี่ เวลศูนย์ไม่มีดาว ก็จะเพิ่มที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ ปั่นเพิ่มเกราะจากแอตตาไป ถึง turn ของฟินลันเราอีกรอบ skill สองไปเลยครับผม เพิ่มทั้งพลังโจมตี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพลังโจมตีทั้งหมด ผสานจากชาลอตไปเพื่อเพิ่มความเสียที่ทำ ถึงตา ulti ของแม่มดครับผม ulti ไปเลย พระเอกของเราแอตตา ปาดไป damage ที่ทำอยู่ที่ยี่สิบล้านนะครับผม ยี่สิบล้านเลย ปาดค่อนข้างแรงเพราะว่ามันติดคีไงเออถ้าไม่ติดคีก็อีกเรื่องนึงอะ แล้วก็วน turn ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผม จังหวะไหนควรทำอะไรเราก็ไปดูกันเอาอันนี้แล้วแต่เพราะว่า แอตตาผมอยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะแต่แม่มดผมอยู่ที่หนึ่งร้อย เออบางบางจังหวะแอตตาผมก็จะแซงขึ้นมาบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าไอ้ฟินลันอ่ะมันไม่แน่นอนไง skill หนึ่งของมันอ่ะไม่แน่นอนด้วย บางทีเคาะให้ใครอย่างเงี้ยไอความคล่องตัวมันต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะไอหลอดเหลืองอ่ะมันก็จะ เด้งขึ้นมาให้ตัวนั้นมันมาเร็วกว่า อ่าแม่มดผม skill ulti วนกลับมาอีกแล้วแต่ผมยังไม่ใช้เพราะว่าตอนนี้ เกรด ulti ของแอตตาผมอยู่ที่สี่แล้วผมปั่นไปรอบนี้เกรดผมก็ขึ้นมาอยู่ที่ห้า turn หน้ามันก็จะ เด้งมาหกตีอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นเจ็ดอีก turn ก็ ulti ได้เลยนะครับผม ช็อตนี้ชาลอตก็ฟาดแส้ไปเลยตีตาและลดเกาะ จากนั้นเอาฟินลันเรา skill สองเลย เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดเนื่องจากเอฟเฟกต์การ์ดของเซลลี่นะครับ เคาะธรรมดาไปหนึ่งล้านสี่แสน turn ต่อไปเรา ulti ได้ละ อ่าเกรดมันจะเด้งขึ้นมาเป็นเจ็ดนะเพราะว่าเราตีตัวชนะธาตุถ้าเราตีตัวชนะธาตุเนี่ย ไอเกรด เอส พี เราเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมา แต่ถ้าตีตัวสีเดียวกันหรือสีแพ้ทางเนี่ยก็จะไม่เด้งจะอยู่เฉยๆนะ ไม่ใช่ว่าตีตัวแพ้ทางไอ้ตีตัวที่เขาชนะทางเราเราเกรด เอส พี เราจะลดไม่ใช่นะครับผม อ่าเมื่อกี้ผมผิดพลาดนะผมคิดว่าชาลอตจะไม่รัด turn มาชาลอตจะรัด turn มาไม่ทันผมเลยเอาฟินลัน ผสานไปแล้วก็ปาดไปที่สิบเก้าล้านนะครับผม รอบนี้ค่อนข้างเบาเหมือนจะไม่ติดคีย์หรือเปล่าผมดูไม่ทัน บอสก็หวดหมัดใส่เรามาไม่ยั้งเลยนะเมื่อกี้ skill สองไหมหรือตีธรรมดา ตีธรรมดาไปก่อนเนี่ยเห็นไหมมันจะเพิ่มความเร็วเนี่ย มันจะเพิ่มความเร็วเพื่อนในทีมสองคนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอะ แอตตาเราก็ปั่นเพิ่ม def ไปแล้วก็เพิ่มการป้องกันสมบูรณ์ไปนะครับผม จังหวะนี้ควรทำยังไงฟาดแส้ไปครับผมเพื่อลดเกราะของบอส อ่าแม้ว่า skill สองไปติดเผาไหม้ติดเลือดไหลอะไรก็ว่าไป จังหวะนี้ skill สองไปเลยสำหรับฟินลัน บอส phase นี้เหมือนผมเล่นค่อนข้างพลาดนะว่าเพราะว่าผมตีแต่ phase หนึ่งแล้ว phase นี้ผมปล่อย auto ไงรอบแรกอะที่ผมตีอะ เออแล้วอันนี้มันกดมือเองอะมันก็เลย ดูวุ่นวาย ดูวุ่นวายหน่อยผมก็ต้องมาคำนวณ turn อันนี้ผมก็จะใช้ ulti เขานะ ผมจะไม่ให้เขาเคาะธรรมดาเมื่อกี้แม่มด แม่มดผม ulti รีกลับมาอีกแล้วเนื่องจากไอ เซตช่างเย็บผ้านั่นแหละโคตรโหดอะผมบอกเลย ตีธรรมดาไป ชาลอตก็ตีธรรมดาไป แอตตาปั่นเพิ่มเกราะนะครับผม เพื่อเพิ่มความเสียหายที่ทำ เนื่องจากเอฟเฟกต์การ์ดแล้วก็เอฟเฟกต์ แอล อาร์ ของเขา ในการที่ว่าเกราะเรายิ่งเยอะเท่าไหร่ เรายิ่งตีแรง ชาลอตก็ฟาดแส้ไป ติดตีตา ลดเกราะ แม่มด ulti เลย ตามด้วยการปาดของบักแอตตา บักแอตตารอบนี้ปาดไปเท่าไหร่ ปาดไปที่หกล้านนะ หกล้าน damage บอส skill ulti ลงมา ติดป้องกันหมดเลยนะครับผมฝั่งเรา ฟินลัน ulti ไปครับผมเพื่อเพิ่มความเร็ว ทำยังไงดีชาลอตเคาะธรรมดาไปก่อน คิดอะไรไม่ออกเคาะธรรมดา กด skill สองแม่มดไม่ได้นะ เพราะว่าเซตมันมีโอกาสที่ทำให้ skill สองเราติด cooldown ก็ปั่นเพิ่ม def ไปก่อนเลย ถึง turn ของฟินลัน skill สองไปเพื่อเพิ่มพลังโจมตีและเพิ่มความคล่องตัวบางส่วนนะครับผม มันจะสุ่มเพิ่มความคล่องตัวนะ skill สองเนี่ย มันก็เลยเอาแน่เอานอนไม่ได้นะสำหรับฟินลัน ทุกท่านต้องไปดูเอาเอง แต่ว่าสอง turn แรกอะดูผมได้เลย เพราะว่ามันแน่นอนอยู่แล้ว ฟินลันมันมีแค่ skill ulti แล้วก็ skill สองแอตตาปาดแค่นี้เลย ก็เคาะไปอีกห้าล้านหนึ่งแสน damage เนี่ยผมควรเก็บ ulti ไว้รอบนี้เว้ย ไอ้รอบก่อนหน้านั้นอะที่ผมปาดแล้วเข้าหกล้านอะเออผมควรเคาะธรรมดาแล้วเอา ulti มาเป็นรอบนี้ คือใครจะไปรู้อะว่ามันจะวน turn มารัดบอสขนาดนี้นะครับผม อ่ะ ดอกนี้ก็ปาดไปแห้งๆแบบนี้แหละ เข้าไปที่หกแสน damage ตามด้วยการฟาดแส้ของชาลอตอีกแล้ว ชาลอตบอกฟาดเลยนักหนา และปิดเกมไปด้วยการโจมตี skill หนึ่งของฟินลัน เดี๋ยวเราไปดู damage ที่เราทำครั้งนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดู damage ที่เราทำในครั้งนี้นะครับผม ก็รวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้าน โดยชามี่ทำไปที่ เก้าสิบหก ล้าน และแอตตาทำไปที่ ห้าสิบสี่ ล้าน